เดี๋ยวคุณพี่เบ๊บลูก พี่เบ๊บนอน น้องกะเพรา พี่เบ๊บหลับนะลูก น้องกะเพรา พี่เบ๊บนอน อย่าแกล้งพี่เบ๊บ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ แกล้งพี่เขาทำไม แล้วทำไมลงแบบนั้นน่ะเหรอ อืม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  อืมแม่ไม่ช่วยนะลงแบบเนี้ย อืมแม่ไม่ช่วยนะอะ ทำไมลงแบบเนี้ยเหรอ ห้ามแกล้งพี่เบ๊บนะ แอะ แอะ เดี๋ยวเธอ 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 เกเรนะ มานี่ มา น้องกะเพรา น้องกะเพรา แอะยังอีก